ไปแข่งเอเชียนเกมมีอะไรบ้าง ไปดู มีห้องพักนักกีฬาแบบสองคนเลี้ยวๆ ขอไม่เก็บเพราะขี้เกียจอีกแล้วยู ไม่ต้องจับมากก็ได้นะ <laughs> สกปรก มีเครื่องซักผ้าและราวแขวนผ้า สบาย ผ้าไม่เคยแห้งเลยเพราะแดดไม่เคยส่องถึง เหม็นมาก มีโรงอาหารทั้งฮาลาลแล้วก็ปกติ โซนขนมปัง มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มีร้านขายของ souvenir แต่ว่าปิดอยู่นะทุกคน อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มค่ะทุกคน นี่สเก็ตบอร์ดทุกคน ส่วนอันนี้ค่ะ ปิงปอง อันนี้เราได้ตัวนี้มาทุกคน นี่ นี่นะคะคือร้าน souvenir ในหมู่บ้านนักกีฬานะทุกคนเป็นร้านเล็กๆ เพราะว่าเราอยู่ในหมู่บ้านเล็กนะคะ ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มานะทุกคน มีที่เล่นเกม ย่าเฮ้ย ทุกคน เกือบแล้วเกือบเก้า มี warming up area ที่ใหญ่มาก ในสนามแข่งค่ะ ตอนนี้เดือดมาก มีห้องฟิตเนส มีถุงยางแบบฟรีๆ ยืดอกพกถุงค่ะ